อวสานปลาซาบะมื้ออร่อยซื้อจากห้างเจอพยาธิชอนไชยั้วเยี้ยสยองปลาซาบะที่ซื้อจากห้างมีพยาธิชอนไชยั้วเยี้ยหมอโพสเตือนคนชอบกินปลาดิบอาจเจอพยาธิอะนิกิสเจาะลำไส้ทะลุได้จากกรณีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพัชรารัตนพิทูลที่ปรึกษาศูนย์วิจัยโรคปรสิตสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีได้นำคลิปมาลงในเพจ Facebook FMC คลินิกเวชกรรมโดยเป็นภาพปลาซาบะซึ่งแกะออกมาจากห่อที่ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งและพบว่ามีตัวพยาธิไต่อยู่บนเนื้อปลาซาบะเป็นจำนวนมากพร้อมกับระบุข้อความว่าหากท่านซื้อปลาซาบะมาแล้วพบตัวกลมๆยาว 1-3 เซนติเมตรขดๆอยู่นั่นคือพยาธิตัวกลมอะนิซากิสพยาธินี้หากกินปลาดิบๆพยาธิยังไม่ตายจะทำให้ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนหลังจากกินเข้าไปประมาณ 1-3 วันแต่ถ้าสุกแล้วแบบนี้ปลอดภัยซึ่งทำให้มีผู้คนบนโลกโซเชียลแห่แสดงความคิดเห็นและแชร์ต่อกันเป็นอย่างมากล่าสุดวันนี้ 19 กันยายนผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่ FMC คลินิกเวชกรรมตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพัชฬ รัตนพิทูลที่ปรึกษาศูนย์วิจัยโรคปรสิตสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีพร้อมกับสอบถามถึงที่มาที่ไปของคลิปดังกล่าวซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์เปิดเผยว่าคลิปดังกล่าวมีสมาชิกเฟซบุ๊ก FMC คลินิกเวชกรรมส่งมาปรึกษาได้ซื้อแพ็คปลาซาบะมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้เพื่อนำมารับประทานแต่เมื่อแกะแพ็คปลาซาบะออกมาก็ได้เจอตัวอะไรบางอย่างที่มีลักษณะขดๆอยู่จึงได้ถ่ายคลิปส่งมาให้ตนดูซึ่งจากการตรวจสอบภาพในคลิปที่เห็นก็คือพยาธิตัวกลมกลุ่มหนึ่งที่ชื่ออะนิซากิสลูเพก็ถามว่าพยาธิตัวนี้มันอันตรายหรือไม่ซึ่งก็ได้แนะนำไปว่าหากปรุงสุกแล้วก็ไม่เป็นไรก็เหมือนได้โปรตีนปกติเพราะพยาธิมันตายแล้วหลังจากนั้นตนจึงได้นำคลิปออกมาโพสต์เพื่อให้ความรู้ทั่วไปว่ามันคืออะไร อันตรายหรือไม่ซึ่งพยาธิอะนิซากิสนั้นเป็นพยาธิตัวกลมที่พบได้ในสัตว์ทะเลทั่วไปเช่นพวกแมวน้ำสิงโตทะเลปลาวาฬปลาเคราปลาแซลมอนกุ้งปลาหมึกและปลาซาบะเป็นต้นอย่างในเคสนี้หากพบเรากินของดิบเข้าไปแล้วพยาธิมันยังไม่ตายอาจจะเกิดอาการปวดท้องใน 1-3 ชั่วโมงหลังกินเข้าไปและบางคนก็อาจจะมีอาการ 1-2 วันซึ่งอาการที่พบเช่นปวดท้องอาเจียนคลื่นไส้ ลำไส้ทะลุจากการถูกพยาธิเจาะเนื่องจากพยาธิไม่สามารถอาศัยเจริญเติบโตในร่างกายของคนได้ ดังนั้นพยาธิชอนไชทำให้ลำไส้ทะลุจนทำให้ปวดท้อง แต่บ้านเราเคสของพยาธิอะนิซากิสจะพบได้ไม่มากนะเรากินดิบกันมากก็จริง แต่เป็นปลาดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งก่อนจะมาถึงบ้านเราได้เป็นการแช่แข็งในอุณหภูมิ-20 องศาเซลเซียสทำให้พยาธิตาย แต่ในประเทศที่มีการกินดิบเป็นประจำเช่นอาทิประเทศญี่ปุ่นเกาหลีจีนหรือทางยุโรปประเทศพวกนี้ผู้ป่วยก็จะพบได้มากกว่าบ้านเราวิธีเลือกรับประทานปลาดิบแนะนำให้กินร้านอาหารหรือภัตตาคารที่ได้มาตรฐาน ซึ่งเชฟเองก็มีความรู้เรื่องเหล่านี้จึงได้มีการทำความสะอาดอย่างดี หากว่าไปทะเลแล้วไปกินของดิบที่จับขึ้นมาจากทะเลโดยตรงควรระมัดระวังในการรับประทานหรือเลี่ยงไปเลยก็ดีที่สุดเพื่อป้องกันอันตรายจากพยาธิเราในเนี่ย